สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ใช้งานเบื้องต้นของ KORG EK-50 นะครับเนาะ นะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะสอนวิธีการ โหลด จังหวะนะครับ จังหวะไทยแล้วก็ โหลด set list นะครับ โหลดจังหวะแล้วก็โหลด set list set list ก็คือ พวกเสียงปรับแต่งนะครับที่เราบันทึกลงแบงค์นะครับเนาะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีอยู่ 10 แบงค์นะครับ A ถึง J นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับ A B C D ไล่ไปเรื่อยนะครับเนี่ยกดแบงค์ จะไล่ไปเรื่อยๆจนถึงแบงค์ J นะครับ แล้วก็กลับมาแบงค์ A นะครับเนาะ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับเอาวิธีการโหลด set list ก่อนแล้วกันนะครับ โหลดลงมาเนี่ยเสียงปรับแต่งจะอยู่ในแบงค์เลยนะครับ เฉพาะเสียงปรับแต่งนะครับ อันดับแรกเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ แฟลชไดรฟ์ที่มีไฟล์ set list แล้วก็ ไฟล์จังหวะนะครับ ต่อมานะครับ ให้คำว่า USB ขึ้นนะครับเนาะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ แล้วก็มากดที่ Media นะครับ กด Media เสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ Set List Backup นะครับ ให้กด Category ครับ เดินหน้ามา นี่ ให้เห็นหน้านี้นะครับ Set List Restore เนี่ยนะครับเนาะ P02 Set List Restore นะครับ ต่อมาให้กดปุ่ม Media นะครับ Media ปึ๊บ นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้หมุนวงล้อตัวนี้ตามเข็มนาฬิกาขึ้นมานะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้งเสร็จแล้วก็มากด Media ครับปึ๊บ นะครับ จะขึ้น Complete นะครับ อันนี้คือโหลด เสียงปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับลองมาฟังดูนะครับ นี่คือเสียงที่ผมปรับแต่งไว้นะครับ นะครับ มันจะอยู่ทั้ง 10 แบงค์เลยนะครับ A ถึง J นะครับเนาะ ครับสำหรับวิธีการโหลดจังหวะนะครับเนาะ อันดับแรกเราเสียบ USB เข้าไปนะครับ หลังจากเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วก็ ให้มันขึ้นคำว่า USB นะครับ เสร็จแล้วก็มากด Media นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ เลื่อนไป <coughs> เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ให้เห็นหน้านี้นะครับ P04 User Style Load นะครับเนาะ เสร็จแล้วก็กด Media อีกนะครับ แล้วก็หมุนวงล้อตัวนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา ครับจะขึ้น Yes Media อย่างนี้เรากด Media ไปเลยครับ เครื่องจะถาม Are you sure นะครับ หมุนวงล้อตามเข็มนาฬิกาอีกนะครับ แล้วก็กด Media ปึ๊บ Processing นะครับ Complete เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ เราก็มาดูกันนะครับ รุ่นนี้จะโหลดครั้งเดียวลงมาได้ 6 จังหวะนะครับ จังหวะไทย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับจังหวะไทย 981เนี่ยนะครับ 2 ไม้ นะครับ แล้วก็เซิร์งนะครับ 965 949 รุมบ้านะครับ 933 หมอลำ 917 เป็นกองยาวอีสาน 901 เป็นสามช่านะครับ ก็จะอยู่ในแบงค์ตามที่เราเซฟไว้เลยนะครับเนาะ ครับวิธีการโหลดจังหวะนะครับ กรณีที่เราอยากจะเปลี่ยนชุดจังหวะใหม่นะครับเนาะ นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าโน้ตบุ๊กเข้าคอมเราเสร็จแล้วก็คลิกเข้ามาข้างใน นะครับ จะมีโฟลเดอร์นี้นะครับไทยสไตล์เนี่ยนะครับเนาะ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ อันนี้จะมีชุดจังหวะนะครับ ใน 1 ชุดเนี่ยจะมีอยู่ 6 จังหวะนะครับ ตัวข้างบนนะครับโฟลเดอร์บนสุดเนี่ยจะเป็นจังหวะแรกที่โหลดลงไปนะครับ นะครับเนาะเป็นชุดจังหวะชุดแรกที่โหลดลงไปนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยน นะครับ ก็ลองดูว่านะครับเราจะเอาชุดจังหวะชุดไหน นะครับ สมมุติว่าจะเอาชุดนี้นะครับ ชุดกลางเนี่ยนะครับเนาะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ ทำการคัดลอกนะครับเนาะ Copy นะครับ หรือว่าคัดลอกปึ๊บ เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับมาอีกครับ มาที่โฟลเดอร์สไตล์เนี่ยนะครับเนาะ เสร็จแล้วก็คลิกขวากดเลือกเพจหรือว่าวางนะครับ วาง ปึ๊บลงไปเครื่องจะขึ้นถามแบบนี้นะครับ ตอบอันข้างบนเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับเราก็กด refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ ปิด ไปนะครับ ต่อมาถอดแฟลชไดรฟ์เข้ามา eject disk ให้มันถูกนะครับ eject นะครับ กด refresh สักครั้งแล้วก็ถอดแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ มาเสียบที่คีย์บอร์ดของเรานะครับ นะครับ ต่อมานะครับให้กด ที่ media นะครับทำเหมือนกันกับการโหลดจังหวะที่บอกไปแล้วนะครับ กดตัวนี้เลื่อนมาให้เห็นหน้า P04 เนี่ยนะครับ User Style Load นะครับ แล้วกด Media เครื่องขึ้นแบบนี้หมุนตัวนี้ครับตามเข็มนาฬิกานะครับ ขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วก็กด Media ครับ นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็กด Media ยืนยันนะ Processing นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ Complete มาดูจังหวะชุดใหม่นี่ครับ นี่มาละ โมลาพาซิ่งหมอลำหมอลำนะครับ มาย่อง มโหรีอีสานลมพัดพร้าวนะครับเนาะ เวลาจะเปลี่ยนจังหวะก็กดนี่เดินหน้านะครับเนาะ เปลี่ยนจังหวะครับมาย่อ ครับการเลือกสลับไปมาระหว่างเสียงแล้วก็จังหวะนะครับ ถ้าจะกดเลือกจังหวะให้กดปุ่มนี้นะครับสไตล์นะครับเนาะ ถ้าจะกดเลือกเสียงให้กดปุ่มนี้นะครับ ต่อมาวิธีการเลือกเสียงนะครับ เลือกเสียงก็ให้มากดที่ตรงนี้นะครับเนาะ คีย์บอร์ดเซตนี่นะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับ ให้สังเกตดูฝั่งล่างนะครับเนาะอันนี้มันเป็น เทนเนอร์แซกโซโฟนนะครับ ถ้าเราอยากจะเลือก เสียงอื่นๆนะครับ ก็กดบวกครับเลื่อนหา หรือจะกดข้ามกรุ๊ปไปเลยก็ได้นะครับ กดนี้นะครับ Category นะครับ วิธีการปรับความดังของเสียงนะครับ หลังจากที่เรากดมาปุ่มนี้แล้วนะครับ เนาะให้กดค้างไว้นะครับ กด Set list ค้างไว้แล้วก็ ถ้าเราจะลดความดังก็หมุนตัวนี้ครับ วงล้อให้นี่ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากจะเพิ่มความดังครับ ก็หมุนนะครับ กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ set list ค้างไว้แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ปรับความดังของจังหวะนะครับ แยก กลอง percussion เบสแล้วก็ other part เนี่ยนะครับ ปรับความดังแยกได้นะครับ ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ วิธีการทำนะครับสมมุติผมจะ เอาตัวนี้นะครับ ลองดู นี่นะครับ ถ้าจะปรับความดังของกลองนะครับเนาะกดนี่ครับ drum ค้างไว้แล้วก็หมุนวงล้อครับ อยากจะลดก็หมุนทวนเข็มนะครับเอาฟังดูครับ เห็นไหมครับ อยากจะเพิ่มความดังครับ นะครับหรือจะปิดไปเลยครับเนี่ยปิดไปเลยก็ได้นี่ครับ อันที่สอง percussion ครับ เบสครับ อันนี้ track มันอาจจะไม่ตรงนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ other อันนี้คอร์ดกับเบส นะครับ ต่อมาวิธีการปรับความเร็วของจังหวะนะครับ ให้กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ วงล้อวงกลม ชอบเร็วชอบช้าก็ทำไปเลยนะครับ หรือจะแท็บก็ได้นะครับนี่ นะครับ ต่อมาวิธีการปรับ ตัวนี้นะครับ ปรับเอฟเฟกต์นะครับเนาะ เราเลือกเสียงที่ต้องการนะครับได้แล้ว นะครับ วิธีการเลือกปรับเอฟเฟกต์นะครับ ให้กด Shift นะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มนี้นี่นะครับ เห็นคำว่าเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับนี่กด Shift ค้างไว้แล้วก็กดปุ่มนี้ครับปึ๊บ นี่นะครับเนาะรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์มาให้2แบบนะครับ จะมีเอฟเฟกต์1กับเอฟเฟกต์2นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ถือว่าให้เอฟเฟกต์มาเยอะมากๆนะครับ ในแต่ละอันนี่รู้สึกร้อยกว่าแบบนะครับ กดเลื่อนไปครับ อยากได้เอฟเฟกต์อันไหนก็ว่าไปนะครับ กดเลื่อนไป นะครับ เมื่อได้เอฟเฟกต์ที่ต้องการ ได้จังหวะที่ต้องการนะครับ ได้เอฟเฟกต์ที่ต้องการนะครับ กด Shift ออกไปนะครับปึ๊บกลับมาหน้าเดิม ได้จังหวะที่ต้องการเสร็จแล้วนะครับ วิธีการเซฟ นะครับ กดแบงค์นะครับ เลือกแบงค์ที่เราต้องการจะเซฟนะครับ ตอนนี้มันแบงค์ A นะครับ อยากจะเอาไว้แบงค์อื่นนะครับ ก็กดปุ่มนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปุ่มแบงค์ นี่ นะครับ ได้แบงค์ที่ต้องการนะครับ วิธีการเซฟกดปุ่มนี้ครับ write เห็นไหมครับนี่ write กดค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ 1 2 3 4 ที่เราจะเซฟไว้นะครับเนาะผมจะเซฟไว้ที่ปุ่มเดิม ผมก็กดนี่แหละครับที่เดิม ครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับแนะนำให้กดออกด้วยนะครับนี่ นะครับ เพราะว่าถ้าไม่กดออกเนี่ยเวลาเราจับคอร์ดฝั่งซ้ายมันจะมีเสียงด้วย นะครับถ้ากดออกเนี่ยมันจะไม่มีเสียงนะครับ เวลาเราเล่นมันก็จะสะดวก นะครับ สำหรับวิธีการเล่นไฟล์ MP3 นะครับ เสียบ USB เข้าไปนะครับ อันดับต่อมาให้มากดที่ปุ่มซองนะครับปึ๊บนี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นเพลงจากโรงงานนะครับ ให้เรากดปุ่ม Category ถอยหลังหนึ่งครั้ง นี่นะครับ จะเห็นเพลง MP3 นะครับ ที่เราลงไป หรือถ้าเป็นเพลง MIDI ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกัน เลื่อนหาเพลงกดบวกลบนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะกดเล่นก็กดตัวนี้เลยครับ นะครับ